致富的马 ม้าอวดดี 有一天，一位农民来到乡村商店，寻找一只打包的动物，以帮助他携带意外工具。อยู่มาวันหนึ่ง ชาวนาคนหนึ่งมาที่ร้านค้าในหมู่บ้าน เพื่อมองหาสัตว์ที่ใช้ช่วยเขาขนสัมภาระในการทำนา 在谷仓里，动物们焦急地等待着找出农夫决定选择哪种动物。ในโรงนา สัตว์ต่างๆต่างก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อค้นหาว่าสัตว์ชนิดใดที่ชาวนาจะตัดสินใจเลือก 一匹小马告诉大家：“准备好了，我要走了，农民会选择我。我是这里最年轻、最美丽。”ม้าหนุ่มบอกกับทุกคนว่า ฉันพร้อมแล้ว ฉันกำลังจะไป ชาวนาจะเลือกฉัน ฉันอายุน้อยที่สุดและสวยที่สุด。
那里的一匹老马对年轻人说：“镇定下来的男孩，如此自负，您将一无所获。”ม้าแก่ที่นั่นพูดกับม้าหนุ่มว่า เงียบเสียงไปเลย เจ้าม้าหนุ่มอวดดี ชาวนาไม่เลือกเจ้าหรอก 那匹马大声说：“这里发生了什么？我以为他们会选择我。”ม้าหนุ่มพูดเสียงดัง มันเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่าชาวนาจะเลือกฉันซะอีก 年长的马对年轻人笑着说：“天哪，农夫只关心工作的动物，而不是美丽和年轻的动物。”ม้าแก่ยิ้มให้ม้าหนุ่มและพูดว่า โอ้พระเจ้า ชาวนาเขาสนใจแต่สัตว์ที่ใช้งาน ไม่ใช่สัตว์ที่สวยและหนุ่ม 道德这名得意，只会让你看起来不好。คติธรรม ยิ่งอวดดี จะยิ่งทำให้คุณแย่ลงเท่านั้น ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ